สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ ผมก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ ก็ มานอนบ่อครับ ทุกคนบอกว่า <laughs> บางคนก็บอกว่า ผมไม่ทำงาน ผมไม่ทำอะไร นี่ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ ก็แค่มานอนบ่อครับ ก็มานอนบ่อนะพี่น้อง ก็ วันนี้ก็นอนคนเดียวครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ นี่ครับยังไม่มีใครมาเลยครับ นี่ก็เวลาก็ จะสามทุ่มแล้ว พูดถึงว่ากลัวไหม มานอนคนเดียว ผมไม่ได้กลัวนะครับว่านอนคนเดียว หรือ อยู่คนเดียวหรือยังไง แต่ <laughs> มีแต่ด้วย แต่พ่อผม ไม่อยากให้นอนคนเดียวครับ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวนะ พ่อผมไม่อยากให้อยู่คนเดียวเพราะมันอันตราย ก็ไม่เป็นไรครับผมก็อยู่ได้ครับ พูดว่ากลัวไหมผมก็ไม่ได้กลัวนะ ไม่ได้กลัวอะไรหรอก เนี่ย ไม่มีใครเลย มีแค่ ไฟนี่แหละ แค่เราไม่ ต้องไปลบหลู่ อะไรทั้งสิ้นครับเราก็อยู่ของเรา ก็ มันเป็นทรัพย์สินของเราเนาะ เราก็ต้องมานอนเฝ้า แต่มันไม่ทำงาน <laughs> งานน่ะผมก็ทำครับผมก็ทำนะ ไม่ใช่ว่า ผมไม่ทำงาน ผมก็ทำทุกวันนะ ผมก็มีงานของผมเหมือนกัน ใช่ผมก็มีงานของผมเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่า ผมจะไม่ทำอะไรเลย ผมก็ออกไปทำงานทุกวันครับ บางคนเห็นแต่ผมอยู่ หลังกล้องครับ หลังกล้อง ออกไปถ่ายคลิป ไม่ทำอะไรเลย <laughs> ออกไปถ่ายคลิปไม่ทำอะไรเลย ถ้าทุกคนไม่เห็นผมอยู่ในคลิป นั่นแหละ ผมไม่ทำอะไรเลยครับ ผมก็ น่าจะนอนอยู่บ้านเฉยๆเนาะ ผมก็น่าจะนอนอยู่บ้านเฉยๆแหละถ้าผมไม่ทำอะไรอ่ะ ก็ อยากให้ รู้บ้างนะครับ แล้วก็มาว่าผม สู้คนนั้นไม่ได้สู้คนนี้ไม่ได้ ผมอาจจะสู้เขาไม่ได้หรอกครับแต่ ผมก็ทำเท่าที่ผมทำได้เนาะ ทำที่เท่าที่ผมทำได้ นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับนี่ครับ มานอนบอก เดี๋ยว ผมก็จะมากางเต็นท์ ผมนอนหน้ารถไม่ได้นะ นอนในรถกระบะไม่ได้ มันแคบ ผมก็กางเต็นท์นอนนี่แหละ ผมไม่ยากนะ พูดถึงว่า ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมอะ มานอนคนเดียว หรือ นอนหลายคนก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ แล้วแต่ ที่อันนี้ก็ แล้วแต่ความสะดวกครับถ้า ใครสะดวกมาก็มาเนาะ ถ้าติดธุระยังไงก็ บอกกันได้ครับไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้ บังคับใครอยู่แล้ว นี่ครับเต็นท์ ผมไม่ชอบบังคับใคร ใครจะมาก็มาครับ ไม่มาก็ไม่เป็นไร แต่ส่วนมาก ผมก็จะมีเพื่อนมานอนนะ แต่วันนี้ไม่มีครับ ยังไม่มา หรือ มาหรือไม่มาก็ไม่รู้ครับ นะ มาไม่มาก็ไม่รู้ ผมก็เดินอ้อมรถนี่แหละ เดี๋ยวถึงเวลานอนผมก็จะนอน แต่นี่ก็ สามทุ่มแล้วครับ ผมจะบอก ทุกคนนะครับ งานของผมอ่ะ ก็ ผมจะบอกไงดีวะ อ่า งานหลักของผมนะครับ ก็ถ่ายคลิปนี่แหละครับ ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูเนี่ยครับ นี่คืองานหลักเลยนะครับ งานหลัก งานหลักที่ผมต้อง ต้องทำครับ ถ้าไม่ทำ ก็ไม่มีเงินใช้ครับ จริงๆครับ ถ้าคุณไม่ออกไปถ่ายคลิปวันหนึ่งคุณก็ไม่ได้ตังค์ครับ แต่ผมไม่ขอบอกหรอกนะครับว่าผมได้เท่าไหร่ แต่ผมขอบอกว่า นี่แหละครับงานหลัก ส่วน มานอนบ่อนี่ครับ <laughs> เป็นงานอดิเรกครับ งานอดิเรก ชิวๆครับ งานชิวๆ หรือทุกคนไม่ต้องเรียกว่างานก็ได้นะเพราะ ผม ไม่ได้มีค่าจ้างอะไรครับแต่ผมก็ต้องมานอนเพราะนี่เป็นรถผม เนี่ย แมคโครเนี่ย เทเลอร์ ผมก็ต้องมานอนครับ ผมไม่ได้คิดอะไรมากหรอก ใครจะว่าผมยังไงก็ได้นะ จริงๆ ผมก็ ถามว่า ผมแคร์ไหมผมก็ นิดหน่อยครับ คนด่าเนาะ ก็นิดหน่อยนะ แต่ มันไม่มีใครหรอกครับว่า ทำคลิปไป จะไม่มีคนด่าอ่ะ ใคร เคยทำคลิปแล้วไม่มีใครด่าเลย ผมขอถามหน่อยครับ ก็มีคนด่าทุกคนเลยครับ เชื่อผมนี่ ผม กล้าพูดเลยอ่ะ แต่ส่วนน้อยครับจะด่า ส่วนน้อยจริงๆนะ ส่วนน้อย ที่คนจะ ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นชอบไม่เห็นดีไม่เห็นงาม นี่ครับเห็นไหมเห็นแสงอะไรไหม มอไซค์ครับ จะมีแค่ส่วนน้อยนะครับ ที่ ไม่ชอบผม หรือส่วนมาก <laughs> ก็ ไม่เป็นไรนะ ถึงจะไม่ชอบผมผมก็จะทำให้ทุกคนดูครับ ก็ผมอยากให้ทุกคนดูครับ ที่ผมมาอัดคลิปนี้ให้ทุกคนดูเนี่ยผม ไม่ใช่อยู่เฉยๆผมมาอัดนะ มีคนบอกว่า แซมเวลานอนบ่อก็อัดคลิปลงหน่อย เขาจะได้รู้ว่าทำอะไร นี่ครับผมก็ ตามคำขอเนาะ ผมก็ นี่ครับ ตามคำขอ ผมก็ถ่ายให้ดูครับนี่ครับ นอนคนเดียวครับวันนี้ เพราะ หนึ่งสองสาม ประมาณ สามสี่วันนี้ครับผมไม่ได้นอน เพราะแมคโคร ไปทำชั่วโมงแล้วก็จอดไว้บ้านเขาครับ ใช่ก็จอดไว้บ้านเขาก็ เขาก็เฝ้าให้ครับ ไม่เป็นไร แต่วันนี้ต้องมานอนเฝ้าจริงๆนะ ไม่มานอนเฝ้าไม่ได้ครับ ที่แบบนี้ ต้องมานอนเฝ้าตลอด <laughs> ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่ง เพราะผมอยู่คนเดียวครับ ผมคิดอะไรออกผมก็พูดแบบนั้นแหละ ครับพี่น้อง อ่ะ ก็ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีแค่นี้เลยครับ เดี๋ยวผมกางเต็นท์นอนก่อนเนาะ บ๊ายบายครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝันดีครับ